สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่ดาวรุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ฝีเท้าดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้สถานะก็หลุดแซมอยู่นะครับ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องไปทำสายนะครับ ขนสุดก็เลี้ยงชนต่อได้นะครับ ตัวนี้ ไก่อายุ สิบสอง สิบสาม เดือนครับ สถานะแซมขนปีกนะครับ นี่ ตัวนี้น้ำหนักตอนนี้ สองจุดสาม โลนะครับ เป็นไก่ลอยเล็กนะครับ แต่ว่ากระดูกโครงสร้างดีนะ แซมเต็มก็ สองสี่สองห้า ได้ครับตัวนี้ เชิงชนก็จะเป็นไก่ม้าล่อนะครับ เหลี่ยมดีแข้งหน้าที แผ่คมครับ ตัวนี้เป็นไก่ฉลาดเลย ฝีมือดีมากครับ แซมสุดสามารถเลี้ยงชนได้นะครับ
เด็กอาบน้ำเดี๋ยวเอามองไปอาบน้ำใหม่ไป
ผมจะเอามาแบ่งพร้อมกับตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาชมตัวเมียนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเมียที่ว่าจะแบ่งไปพร้อมกันนะครับ เป็นไก่สาวพร้อมผสมนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดแปด โล สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ สายเยียสวยๆนะครับ ตัวนี้ กระดูกโครงสร้างดี สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ คู่นี้ สนใจคู่นี้ก็ทักกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ นะครับ พร้อมเบอร์โทรให้ที่ใต้คลิปนี้ สนใจก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ดูครับตัวเมียสวยๆเลยนะ คู่นี้เอาไปทำลูกด้วยกันรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ไก่คัดมาแล้วทั้งคู่นะครับ ตัวเมียก็ใส่เลือดดี ตัวผู้ก็เป็นไก่ฝีเท้าดีครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ